มาแล้วเนาะ กราบสบายดีทุกๆ ท่านอีกรอบเด้อเนาะ สบายดีรอบเย็นเนาะ มื้อนี้ก็มาเป็นรอบที่ 3 เลยเนาะ มื้อนี้เนาะ ก็ไผที่เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ เด้อ ขอให้แตกทั้งบนทั้งล่างเนาะ หวยลาวมื้อนี้เนาะ ก็ขอให้มาตัวที่หวานใจได้เจาะออกมาให้เนาะ กะฮานอยเฮาก็ลุ้นกันไปเนาะ ก็ยังดีที่ว่ามา 21 เนาะพี่น้องเนาะ ตัวเจาะของหวานใจเนาะ ก็ดีใจนำเนาะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เนาะ เข้าไปอุดหนุนร้านมั่งมี 666 ได้เด้อเนาะ ท่านใดที่เข้ามาใหม่บ่ฮู้ช่องทางจะเข้าไปเนาะ หวานใจกะสิวางไว้ตรงเนาะ ใต้คลิปให้เนาะ แล้วก็กดเข้าไป แล้วก็ทักหาไลน์หาแอดมิน แล้วก็บอกว่ามาจากช่องของน้องหวานใจเด้อเนาะ ก็เข้าไปให้กำลังใจกันในเด้อพี่น้องเด้อ ท่านใดที่กดไลค์กดแชร์เนาะ ก็ขอให้ปังๆ กันทุกๆ มื้อเนาะ ลาวพัฒนามื้อนี้ขอให้มาตัวเจาะเด้อเนาะ ขอให้มาทั้งบนทั้งล่างเนาะ บ่มาล่างก็มาบน บ่มาบนก็ขอให้มาล่าง แล้วก็มาตัวเจาะเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ กันทุกๆ ท่านเนาะ อย่าลืมกลับกันเด้อเนาะ เวลาไปแล้วเนาะ ก็คืองวดที่แล้วเนาะ หวานใจให้ 92 แต่มันมา 29 เนาะ ก็เฮาบ่กลับก็คือว่าเนาะ <laughs> ซ้ำกับว่าบ่ได้ซื้อเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปแล้วก็ต้องให้แบบว่าให้ครบเนาะ ต้องมีกลับ แล้วก็ต้องมีบนมีล่างเนาะ มาเบิ่งแนวทางหวยลาวพัฒนามื้อนี้ หวานใจเฮ็ดได้ 3 กับ 7 เนาะ หวานใจเฮ็ดได้ 3 กับ 7 เด้อ มื้อนี้หวานใจเฮ็ดได้ 3 กับ 7 ก็เจาะให้เนาะ ก็มี 31 34 35 37 แล้วก็ 39 เนาะ 31 34 35 37 แล้วก็ 39 เนาะ เจาะ 7 ก็มี 71 74 75 76 แล้วก็ 79 เนาะ 71 74 75 76 แล้วก็ 79 เนาะ มื้อนี้หวานใจเฮ็ดได้ 3 กับ 7 กะเจาะให้เนาะ อย่างละห้าคู่เนาะ ท่านใดที่ว่าบ่ได้วิ่งรูดกะเอาตัวเจาะก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ ถ้าสมมุติว่ามันหลายเนาะ กะเอาตัวเจาะก็ได้ แต่ว่าให้กลับนำเด้อเนาะ อย่าลืมกลับกันเด้อ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้ปังๆ กันเด้อ ขอให้ได้รับโชคลาภกันอีกรอบเนาะ กับช่วงลาวพัฒนามื้อนี้เด้อ ก็อย่าลืมเนาะ เข้าไปอุดหนุนร้านมั่งมี 66 เด้อ เข้าไปแล้วก็ขอให้มีแต่ความมั่งมีคือกับชื่อร้านเนาะ ขอให้เฮงๆ ปังๆ กับแนวทางนี้ แล้วก็ขอให้ว่า โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้เนาะ ขอให้ทุกทุกท่านเนาะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ แล้วก็เข้ามาให้กำลังใจหวานใจ ขอให้เฮงๆ ปังๆ กับแนวทางหวยลาวมื้อนี้เด้อ ขอให้ท่านโชคดีเด้อ